สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ DIY Style Tum เช่นเคยนะครับผม จาก อี พี ที่แล้วนะครับผม ได้ทิ้งท้ายกันไว้นะครับผมว่าจะมาทำคลิป อี พี ที่สองต่อนะครับผมในการปั้นรถนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะครับผม อ่า ถึงส่วน อะไหล่วางบนเตียงนะครับผมที่ผม ได้คุยค้างไว้นะครับผม อ่า นี่ครับ อะไหล่แล้วก็ชุดสีที่ผมทำไว้นะครับผม สีก็ได้สีประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม สีเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับผม วางไว้บนเตียงนะครับ คนไม่นอนครับ คนนอนพื้นนะครับผม นอนที่อื่นนะครับ เอาอะไรให้รถนอนนะครับ นี่ครับ พวกชุดสีโช้คนะครับผม โช้คใช้ของแก๊สซี่นะครับผม ความยาว สองร้อยห้าสิบห้า นะครับผม โช้คตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเร็วๆเลยนะครับผม เดี๋ยว มันจะยาวอีกครับคลิป ตัวนี้จะเป็นบูทสวิงอาร์มนะครับผม แล้วก็ลูกยางที่จะใส่ ตรงโครงเพื่อที่จะยึดกับ ตัวชุดสีของเรานะครับ นี่มาถึงไคลแม็กซ์นะครับผม ตัดสินใจว่าจะใส่ท่อรอดนะครับผมไม่ใส่ท่อเดิมนะครับผม เพราะว่าท่อเดิมมันขี้เหร่เกินนะครับผม สภาพมาแย่มากเลยครับ ก็เลย ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ บูท สวิงอาร์ม มันลงขายเป็นบูทตะเกียบนะครับ มันเขียนว่าอย่างนี้นะครับ แต่ผมเรียกบูทสวิงอาร์มนะครับผม เออไม่ใช่แกนครับ แกน ขออภัยครับ แกนสวิงอาร์มนะครับผม แต่เขาลงขายเป็นแกนตะเกียบเด็ดนะครับ เขาบอกอย่างนี้ ยาวเกินนะวันนี้ก็ได้ตัดออกนะครับผม ตัวนี้ ตัดพร้อมกันกับ ขาตั้งคู่เลยครับ จุดยึดขาตั้งคู่นี่ครับ ตัดทิ้งเลยครับ เพราะว่า จะใส่ท่อรอดมันใส่ไม่ได้ มันต้อง มันติดนะครับผม นี่ครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะเหลือแค่นี้ นะครับ นี่ครับ ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับผม แต่ก็เพื่อความสวยนะครับ เดี๋ยว ต้องสละหน่อยนะครับผม ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปทำสีก็ให้มันเหมือนเดิมนะครับผม ทำไมไม่คิดจะตัดก่อนแต่ทำสีโครงนะครับผม อันนี้ทำสีโครงแล้วก็ มาตัดแล้วก็ทำใหม่อีกรอบนะครับผม ทำชุดข้างล่างนี่นะครับ ไม่ได้ทำหมดนะครับผม ทำแต่ชุดที่ตัดออกนะครับ ส่วนอะไร อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คอนโซลกลางแล้วก็อ่า ชุดฝาครอบแบตแล้วก็ บังโคลนท้ายผมเบิกมาใหม่หมดเลยนะครับผม เพราะอะไรพวกนี้มันยังมีเบิกนะครับผม แต่หม้อน้ำใช้หม้อน้ำมีเนียมนะครับผม เพื่อการระบายที่ดีนะครับ นี่ครับ ส่วนชุดเบรกใช้เป็นเบรก เขาเรียกว่าปั๊มผีเสื้อนะครับผม เอเขาเรียกปั๊มผีเสื้อไหมนะน่าจะปั๊มผีเสื้อแหละครับ หรือปั๊มด้วง น่าจะเป็น จำไม่ได้ครับ น่าจะเป็นปั๊มด้วงครับปั๊มด้วงไม่ใช่ปั๊มผีเสื้อครับผมนี่ครับชุดปั๊มด้วงนะครับผม ผีเสื้อจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม ปั๊มด้วงนะครับผมปักข้าง ของสวิตช์นะครับผม ใช้ขาของ เค อาร์ นะครับผมเพราะว่าแกน แกน แกนล้อมันจะเท่ากันนะครับผมกับของแดดนะครับ ตัวนี้จะเป็น ขาแปลงปั๊ม ใส่ของแดดโดยตรงนะครับผมตรงรุ่นนะครับผม ปั๊มหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็น แกนเบรกนะครับผม เขาเรียกว่าตัว เอมันก็จำไม่ได้นะครับผมว่าเรียกอะไร ผมก็เรียกขายึดเบรกนะครับผม นี่ครับได้มาก็ทำการ ใช้สว่าน milling ที่ผมรีวิวไปนั่นแหละครับผม milling กัดออกทีละนิดทีละนิดนะครับกัดขาให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับผม เพราะว่ามันต้องแปลงนะครับผมชุดเบรก เราใส่กับของเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของเดิมนะครับ นี่ครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะ ซื้อใหม่นะครับผมเบิกเบิกใหม่เป็นของเอกนาทองนะครับผม ตอนนี้เริ่มรื้อเครื่องรื้อฝาข้างออกไปทำสีแล้วนะครับผม ฝาข้างตัวนี้จะไปทำสีเป็นสีของ powder coat นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเท้าเราอยู่กับความร้อนนะครับต้องใช้สีที่มันทนหน่อยนะครับผมผมจึงตัดสินใจที่จะไม่ทำสีเองนะครับผมตัวนี้ ไปให้ช่างเขาทำสี powder coat ดีกว่านะครับ ในราคาประมาณหกร้อยบาทนะครับเนี่ย จะรื้อเครื่องทั้งทีก็รื้อเองเลยครับผม เลยจัด บล็อกเขี้ยวมาเลยครับ นี่ครับเพื่อที่จะขันพวกน็อตอ่าน็อตเขาเรียกน็อตน็อตคัตแล้วก็ แกน balancer นะครับผมเอาออกนะครับ นี่นะครับรังคลัตช์ต้องใช้น็อตพวกนี้นะครับกับแกน balancer ถึง ต้องต้องใช้บล็อกพวกนี้นะครับถึงจะเอาออกนะครับผมเพราะว่า อ่า มันเป็นน็อตเฉพาะนะครับผมเป็นน็อตเขี้ยวก็ต้องใช้บล็อกเขี้ยวนะครับผม นี่ครับสาย ซื้อมาสามเส้นอย่างดีนะครับ แต่กลับไม่ได้ใช้ใช้ได้แค่สองเส้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำ ปั๊มน้ำมันนะครับผมตอนนี้จะเป็นปั๊มเบรกหลังใช้ของ อาร์ ซี บี นะครับผม Racing Boy นะครับผม ชุดนี้จะเป็นตัวถอดจานไฟนะครับผม ผมซื้ออะไรซื้อเครื่องมือมาทำเองหมดเลยนะครับผมอันไหนที่ไม่มีผม ตัดสินใจซื้อเครื่องมือมาทำเองเพื่อที่จะจะเอ่อเพื่อที่จะ ประกอบเครื่องผ่าเครื่องเองนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลูกปืนน่าจะเป็นลูกปืนกดคัดไม่กดคัดก็ปั๊มน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าลูกปืนตะเหลือกนะครับผมที่เอามาใส่ กระทุ้ง ปั๊มเบรกนะครับผมตอนแรกว่าจะใส่ตัวนี้แทนมันไม่สวยก็เลยไม่ใส่ครับมันใหญ่เกิน ลูกปืนเครื่องนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดทุกตัวเลยนะครับในเครื่อง ตัวนี้ลูกปืนข้างข้อนะครับผมใส่ไม่ได้หนึ่งตัวนะครับผมเป็นมันจะใส่ตัวบางนะครับผมบางแดดบางคันจะเป็นลูกปืนข้างข้อแบบบางนะครับผม จะมีจะมีจะมีบางรุ่นนะครับผม มันไม่เท่ากันนะครับผมต้องดูดีๆนะครับผม ก็คือเขาไม่ขายแยกนะครับผมก็เลยได้ซื้อเป็นชุดมาแล้วก็ ซื้ออ่าอีกตัวหนึ่งมาใส่แทนนะครับผมมาเพิ่มเอา ตัวนี้เป็นก้านนะครับผมก้านสูบของแท้นะครับผมแท้ศูนย์เลย นี่ครับ เป็นก้าน Honda แท้นะครับผม มันก็จะมีลูกปืนปลายก้านแล้วก็ ลูกปืนเขาเรียกว่าอะไร นี่ครับ ลูกลูกปืนอ่าข้อเหวี่ยงนะครับผม นี่ครับ แล้วก็แผ่นชิมนะครับผมเป็นของใช้ของ Yamaha นะครับผม ของ Honda มันไม่ค่อยมีแล้วครับก็เลยได้ใช้ของอ่า Yamaha แทนนะครับผมเป็นของ ดี ที หนึ่งสองห้านะครับผมยี่สิบสองมิลนะครับผมโอ้รู้สึกว่าแบตจะเหลือน้อยแล้วนะครับ นี่ครับ พวกนี้เป็นลูกปืนกดคัดซื้อมาต่างหากนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวดูดข้อเหวี่ยงเข้านะครับผม เพราะว่าเราอัดข้อเหวี่ยงมาได้ศูนย์แล้วเราห้ามเคาะเด็ดขาดนะครับผมเราต้องใช้ตัวดูดข้อเหวี่ยงเข้านะครับ อันนี้จะเป็น spacer รองจานนะครับผมเพราะว่าผมใช้จานแบบจานแต่งนะครับผมจานของพวกร้อยสิบไอนะครับผม เป็นตัวนี้จะเป็นชุดประเก็นนะครับประเก็นชุดใหญ่เลยนะครับ ของสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็น แกน ปั๊มสองทีนะครับผมปั๊ม auto lube นะครับ ก็คือมันหลุดออกมาก็เลยเห็นมันหลุดก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ นี่แหละครับปัญหาลูกปืนที่ผมวงกลมไว้นี่ครับ มันหายากซะเหลือเกินนะครับของแท้เบิกนะครับผม แต่ก็หาได้ครับแต่ราคาก็สูงครับลูกนิดเดียวราคาแพงโคตรเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แพงมากเลยครับนี่ครับเบอร์นี้ครับ ลังคัด ชุดลังคัดนี่ก็หลวมนะครับผม ลูกยางหลวมหมดได้นี่ครับ ได้ย้ำใหม่นะครับดูดูดูภาพที่ย้ำแล้วนะครับผมดูลูกยางครับ กับที่ยังไม่ได้ย้ำครับเห็นไหมครับลูกยาง แตกนะครับหลวมนะครับนี่ครับ ดูเปรียบเทียบกันครับนี่ครับ ย้ำแล้วกับยังไม่ได้ย้ำนะครับเปลี่ยนแล้วกับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ใช้ไฮดรอลิกย้ำนะครับใช้มือไม่ไหวครับมันไม่แน่นนะครับ นี่ครับลูกปืนที่ซื้อมาเพิ่มนะครับนี่ครับนี่ครับยี่ห้อนี้นะครับอีกตัวหนึ่ง ผมทำการประกอบเครื่องผ่าเครื่องเองนะครับผมก็บ้านๆนะครับผมไม่มีแท่นไม่มีอะไรนะก็วาง กล่องกระดาษนี่แหละครับ ผ่าประกอบเองเลยครับ ศึกษา ตาม YouTube บ้างแล้วก็ถามช่างบ้างนะครับผมพอดีรู้จักกับช่างแถวบ้านนะครับผม สนิทกันนะครับผม นี่ครับทำความสะอาดพวกแข้งเครื่องพวกอะไรเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ นี่คือตอนผ่าเครื่องนะครับผม พวกข้อเหวี่ยงพวกอะไรก็ดูดเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับเปลี่ยนลูกปืนทุกตัวนะครับผม ก็จะมีอุปสรรคบ้างนิดหน่อยนะครับผมตอนผ่าเครื่องเพราะว่า น็อตบางตัวมันเอาไม่ออกจริงๆก็มันก็ขาดนะครับผมก็ใช้เข้าไปหาช่างที่ผมรู้จักแกเนี่ยนะครับให้แก แต้มเอา ตัวเชื่อมค่อยๆแต้มแล้วก็ ขันออกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นชุดแกนปั๊มน้ำแล้วก็ ซีลนะครับผมตอนนี้ซีล ซีลตัวนี้รั่วอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนอยู่ครับ เดี๋ยวมีคลิปแน่นอนครับได้ทำการเปลี่ยนแน่นอนครับเปลี่ยนแกนเปลี่ยนซีล กันน้ำมันนะครับซีลกันน้ำมันมันรั่วนะครับ ซื้อแกนมาแล้วก็มันก็เข้าไม่ได้นะครับผมเพราะว่ารูไม่ตรงนะครับผมนี่ครับ แจ้งเปลี่ยนพอได้มาใหม่มันก็ไม่ตรงอีกก็เลยได้ทำการแยง แยงให้มัน นี่ครับแยงให้มันเข้าได้นะครับผม นี่ครับเข้าไม่ได้ นี่ครับของเดิมมันมันจะเข้า เข้าสนิทเลยครับ แต่ว่าของเดิมน้ำมันกัดกินแกนไป สึกนะครับมันก็เลยต้องได้เปลี่ยนนะครับจำใจเปลี่ยนนะครับแต่ของเดิมนี่สวยนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยครับ นี่ครับเปลี่ยนมาได้มาใหม่ก็เป็นเหมือนเดิมครับนี่ครับส่งไปเคลม ตัวนี้จะเป็นชุดชุดน็อตนะครับผมน็อตอ่าแข็งเครื่องพวกอะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ขายเป็นชุดนะครับผมเพราะว่า ผม แบบทำการวัดแล้วก็ จดไว้จดไว้จดไว้แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับค่อยสั่งซื้อทีเดียวนะครับผม นี่ครับ จะเป็นชุดน็อต วันนี้ก็ได้เลิกประกอบนะครับผม แม่บ่นแล้วครับว่า เอามาขวางทางเกะกะนะครับผมนี่ครับที่ผมห้อยไว้นะครับพวกอะไรที่ผมทำสี ต่างๆนานาก็เอามาห้อยไว้เกะกะบ้านนะครับผม โดนบ่นแล้ววันนี้ก็ต้องได้ประกอบนะครับผม ก็เริ่มประกอบนี่ครับโช้คที่ซื้อมานะครับผม โช้คกับ แกนนะครับผม ซึ่งมันมันแยกกันนะครับเพราะว่าผมได้ทำการประกอบใส่ ไว้รอแล้วนะครับ ก็ประกอบชุดนี้ก่อนเลยครับอันดับแรก ตัวนี้เป็น ประเก็นตีนเสื้อนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผม ตอนนี้ประเก็นใช้ หนึ่งจุดห้า มิลเพราะว่าผมปาดหน้าเสื้อลงนะครับผม ก็ต้องดันให้มันสูงขึ้นแต่ว่าสูงขึ้นเกินนะครับผมแรงอัดมันมัน มันมันน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนประเก็นตีนเสื้อเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตอ่า เอผมสั่งมาใส่กับตัวไหนเนาะ น่าจะเป็นแกนเบรกนะครับผม นี่ครับ ชุดที่ผมแยงออกแล้วครับ มันก็ใส่กับ เฟืองพลาสติกได้นะครับ นี่ครับประกอบหลังประกอบเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ค่อยๆประกอบไปนะครับไม่ใช่ว่าประกอบวันเดียวนะครับแต่ว่า ใช้ประกอบนานมากนะครับกว่าจะเสร็จ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำงานประจำนะครับ ก็คือประกอบชุดที่มันขวางทางอยู่แล้วก็ เอาออกจากตรงนั้นแล้วก็มาไว้อีกที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ ชุด ชุดปั๊ม นี่ครับชุดปั๊มโอ้ยตอนแรกก็จะตั้งใจทำคัดน้ำมันสวยๆสองข้างนะครับ สุดท้ายจะใส่ชุดสีเต็มมันใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น พวก เขาเรียกว่าอะไรเกียร์โยงนะครับผมขาเบรกนะครับผม ตอนแรกก็เอา แม่ปั๊มไว้ข้างในนะครับผม ทีนี้มันใส่แล้วมันติดชุดสีก็ต้องได้เอาแม่ปั๊มมาไว้ข้างหน้า เขาเรียกข้างหน้าตัวขาจับนี่แหละครับ นี่ครับ นี่คือ ปั๊มของ อาร์ ซี บี นะครับผมก็ใช้ดีนะครับไม่รั่วนะครับผม นี่ครับจานเบรกที่ผมพูดถึงที่ต้องใช้ spacer รองนะครับผมเป็นจานเบรกสี่รูตัว spacer ก็ต้อง วางเกลียวใหม่นะครับผมผมวางเกลียวเป็น เกลียวเบอร์สิบทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะเอาเกลียวตาม spacer spacer เป็นเกลียวเบอร์สิบสองนะครับผม ทำการวางเกลียวเบอร์สิบใหม่ ถ้าเราเอาเบอร์สิบสองขัน มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเบอร์สิบนะครับผม มันก็จะไม่สวยนะครับก็เลยวางเป็นเบอร์สิบหมดเลยนะครับ หลังจากประกอบ จานหน้าจานหลังแล้วก็ใส่เบรกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเช็คระยะห่างของ อ่า ระหว่างแม่ปั๊มนะครับผมกับจานเบรกกับผ้าเบรกนะครับผมพอดีนะครับ ส่วนนี้จะเป็น ประกับสวิตช์นะครับผมด้านซ้ายนะครับผม ตัวนี้ประกับด้านขวาจะเป็นของ ที แซด เอ็ม แท้เบิกศูนย์นะครับ ตัวนี้ครับ มันจะแถมมาอ่า เป็นเขาเรียกว่าปลอกแฮนด์มาด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ได้ซื้อใหม่นะครับ ก๊อกน้ำมันนะครับ เป็นของ Honda แท้เบิกนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นชุดจานหลังนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้กำลังเทสอยู่ว่ามัน กินซ้ายหรือกินขวาของผ้าเบรกไหมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราต้องตั้งให้จานอยู่กึ่งกลางกับผ้าเบรกแล้วก็ชุดแม่ปั๊มนะครับผม ไม่งั้นมันจะถูเอาปั๊มของเราไปหมดเลยนะครับผม ตัวนี้ขาจับก็เบิกมาใหม่นะครับผม ขาจับสายคลัตช์ข้างล่างนะครับผม ตัวนี้จะเป็นของ แอล เอส นะครับ ซื้อมาลองให้หมดทุกอย่างนะครับ ใช้ได้ก็เอา ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งครับ ส่วนน็อตชุดสีก็จะเป็นน็อตชุดเลยนะครับผม มีขายนะครับผม ทั้งชุดเลยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ใช้หมดทุกตัวนะครับผม นี่ครับ หลังประกอบเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนไอตัวปีก ยึดปีกหม้อน้ำบังปีกหม้อน้ำก็เอาของเดิมนะครับผม ทำการขัดนะครับผม ดูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับผม ฝั่งซ้ายคือที่ขัดแล้วนะครับผม ฝั่งขวาคือยังไม่ได้ขัดนะครับผม ดูสภาพครับผม แต่ก็ต้องพ่นสีเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าขัดแล้วมันก็ต้องมีสนิมครับ ชุดคอท่อนี่ก็ต้องลองประเก็นนะครับผม โอ้ไฟเสียอีกแล้วครับ นี่ครับท่อ ตัวนี้เป็น เข็มขัดรัด ท่อยางหม้อน้ำนะครับผม ก็แท้เบิกครับ ตัวนี้ตัวละถ้าจำไม่ผิดตัวละหกสิบบาทนะครับ แพงเหมือนกันนะครับ ขาตั้งก็เป็นของมิเนียมนะครับผม หัวเทียนก็ใช้ของ หัวเทียนเข็มอย่างดีของ เอ็น จี เค นะครับผม ผมว่ามันไม่ต่างจากหัวเทียนธรรมดาเลยครับ มันแพงกว่ากันเฉยๆ ผมว่าใช้ธรรมดาดีกว่าครับ นี่ครับ น็อตก็ของนาคมครับตัวตัวนี้ เพราะว่าเปรียบเทียบกับราคา มันก็ราคาน็อตธรรมดากับนาคมมันก็ใกล้ๆเคียงกันก็เลยเอาของนาคมดีกว่าครับ แต่น็อตอย่างอื่นไม่ได้ใช้ของนาคมนะครับ เพราะว่ามันแพงครับ น้ำมันสองทีก็ ใช้ของ พี ที ที สังเคราะห์ร้อยนะครับผม หมดแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมสภาพที่ประกอบแล้วนะครับ นี่นะครับผมชุดท่อ ชุด ท่อแล้วก็ชุดเครื่องนะครับผมเครื่องนี้เอาขึ้นคนเดียวนะครับผม แต่ตอนยกยกคนเดียวแต่ให้น้องน้องสาวมาเสียบ น็อตให้นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมรถคันนี้แหละครับ ว่าเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูคันนี้แหละครับผมในเวอร์ชั่นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือแบบขี่ได้แล้วใส่ยางขี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยว ตอนคลิปหน้านะครับผมตอน อี พี นี้ก็ปาไป หลายนาทีแล้วนะครับผมเดี๋ยว มันอัปโหลดช้าเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ อี พี นี้ จะทำเป็น อี พี สุดท้ายของการปั้นแดดนะครับผม อี พี หน้าจะเป็น อี พี รีวิวแดดนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผม ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องย่อมแพ้ลานะครับผมเพราะว่าลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ